ไม่ได้มีอาการทางจิต เพราะไปพบกับคุณหมอเพราะเรื่องความเครียดเท่านั้น ส่วนข้อหาที่ส่งฟ้องไปของแอมประกอบด้วยข้อหาฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อนครับ แล้วก็หนึ่งในนั้นก็จะมีข้อหาปลอมปนสารพิษในอาหาร เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย แล้วบางคดีหลังจากที่เหยื่อเสียชีวิตแล้วเนี่ยนะครับ ผู้ต้องหาก็คือแอมเนี่ยยังปลอมสัญญาเงินกู้ครับ ก็เลยแจ้งข้อหาปลอมและใช้เอกสารสิทธิ์ปลอม โดยแต่ละคดีก็จะมีการแจ้งข้อหาอย่างน้อยสามข้อหาครับนี่วันนี้ก็มาถึงวันที่ตำรวจจะแถลงปิดคดีนอกเหนือจากนี้อาจารย์ออสวีระชัยก็จะร่วมแถลงข่าวกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะ
มาฟังข่าวกับแม่น้อยอุดรสกิดข่าวนะคะฟังข่าวด้วยกัน จากช่องแม่น้อยอุดรสกิดข่าวค่ะมาฟังกับแม่น้อยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปดูต้นฉบับของเชฟยันสกิดข่าวเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
เจ้ามามือเปล่าจะเอา
เราจะเอาอะไร
อะไร เมื่อตอนเจ้าไปเจ้าก็ไป
เมื่อตอนเราจะไป คงไม่ไกล
มือเปล่าเช่น
ไม่ได้ กัน
กัน ชื่อเสียงยศลาภหาบเอาไป
เสียงโดดา ไป
ไม่ได้สักอัน
ไม่ได้สักวัน
แล้วใหญ่ยื้อแย่งแข่งขัน
เรื่องแข่งขัน
กอบโกยกัน
กัน
ฆ่าฟัน
ฆ่าฟันตัดรอน
ตัดรอ น เงินทองตามส่งแค่โรงพยาบาล
ท้องจับส่ง จงสบา ล
ญาติมิตรวงวาน
นี้ คงคาม
ลูกหลานส่งแค่เชิงตะกอน
ส่งแค่เชิงตะกอน
จะมีใครเล่า
มีใครบ้าง
อยู่กับเรานอนเฝ้า
อยู่กับเรานั้นเฝ้ากองฟาง
กองฟอน วางดอกไม้จันทร์แล้วจรกลับไปนอนบ้านใครบ้านมัน ใหญ่ขับฟ้า แต่ยังเล็กกว่าฟ้าลง ตึกโตโอโถงสุดท้ายนอนลงเหมือนกัน ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีวัน ชีวิตหลังความตายนั้น นรกสวรรค์ยังรอ บาปบุญดีชั่วติดตัวเมื่อตาย เงินทองมากมายคนเอาไปไม่ได้หรอกนอ ร่างนอนแน่นิ่งไม่ไหวติ่งเหมือนดังต้นตอ ตราสังมัดแขนผูกคอไฟไหม้หงิกงอเป็นเท่า ตุยพง
ค่ะ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ยังบอกว่าในส่วนทนายความของแอมก็เป็นสิทธิ์นะคะที่จะยืนยันว่าแอมเนี่ยไม่ใช่เป็นผู้ลงมือก่อเหตุแต่ในทางการทำงานของตำรวจบอกว่าไม่กังวลเรื่องพยานหลักฐานเลยค่ะสำหรับการวางยาเหยื่อแต่ละรายจนถึงตอนนี้แอมยังไม่ให้การรับสารภาพนะคะแต่ตำรวจมองว่าไม่เป็นปัญหาเพราะจะใช้วิธีการนำสืบ ไล่เรียงข้อมูลต่างๆเช่นข้อมูลการสั่งซื้อไซยาไนด์ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ใหญ่ขับฟ้า แต่ยังเล็กกว่าฟ้าลง ตึกโตโอโถง สุดท้ายนอนลงเหมือนกัน